สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ หากเด็กๆคนไหน เบื่อที่จะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน เด็กๆอยากมาเรียนกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ สามารถแจ้งชื่อที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องที่จะเรียนในวันนี้กันนะคะเด็กๆ เป็นเรื่องที่คุณครูได้เกริ่นตั้งแต่แรกแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องอวกาศนั่นเองค่ะ ซึ่งอวกาศนะคะ อยู่ไกลมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยจะไปอวกาศ เราจะเดินทางไปอย่างไรกันนะ จะมีใครตอบบ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ที่เด็กๆคิดเอาไว้ จะเหมือนกับคุณครูหรือเปล่านะคะ เราจะต้องเดินทางด้วยยานอวกาศนะคะเด็กๆ และคนที่จะเดินทางไปอวกาศนะคะ เราก็จะเรียกว่า มนุษย์อวกาศนั่นเองค่ะ แต่การที่จะขึ้นไปถึง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะเด็กๆ คนที่จะไปถึงอวกาศนะคะ จะต้องมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดี และในอวกาศนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีอากาศให้หายใจนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ มนุษย์อวกาศจึงต้องมีการเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็สวมชุดแบบพิเศษเท่านั้นนะคะ เพื่อให้อยู่ในอวกาศได้นั่นเองค่ะ สำหรับใบงานวันนี้นะคะ เด็กๆดูชุดเสริมทักษะหน้า 53 ค่ะ ให้เด็กๆดูภาพยานอวกาศ และภาพโลก แล้วโยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่สัมพันธ์กัน ต่อไปนะคะ ชุดเสริมทักษะหน้าที่ 56 ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ คัดอักษร X ตามรอยปะ แล้วอ่านออกเสียงคำศัพท์กันด้วยนะคะ สำหรับใบงานใบสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆดูในชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ หน้าที่ 69 เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นต่อจุดเลข1ถึง25แล้วระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆลากเส้นต่อจุดเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมดูนะคะ ว่าเด็กๆได้เป็นรูปอะไร
ช่วงภาษาพาสนุก
ฟออาฟาไม่โทฟ้า มออามาไม่โทม้า ยออายา ตออาตา ลออาลา ก่อนที่จะลาจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูขอย้ำอีกรอบ ขอให้เด็กๆทุกคนทบทวนความรู้เดิมกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ